สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมีวิธีเคลียร์อารมณ์เครียดมาฝากเพื่อนๆนะคะ หลายคนนะคะที่ถูกย่ำยีทางอารมณ์นะคะ แล้วเราอะค่ะสะสมไปนานๆนะคะ มันจะทำให้เราอะค่ะเป็นมะเร็งนะคะ และไม่ว่าจะเอ่อโรคมะเร็งเนี่ยนะคะ มันเกิดจากการเครียดนะคะ แล้วก็เกิดจากการที่ร่างกายเราอะผลิตกรดมาเยอะมากเลยนะคะ และเราทำให้เราอะค่ะไม่สามารถที่จะเอ่อเคลียร์อารมณ์ของตัวเองได้ใช่ไหมคะ วิธีแก้ง่ายๆเลยนะคะ คือเพื่อนๆนะคะหากิจกรรมอะไรที่จะช่วยได้นะคะ ก็เช่นวาดภาพค่ะ หรือไม่นะคะ ก็เปิดเพลงมันๆค่ะ และเต้นแบบให้กระเพื่อมกระเพื่อมเลยนะคะ ให้แบบเราให้ร่างกายเราอะค่ะ เคลื่อนไหวได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เราก็จะไม่คิดอะไรที่มันเป็นลบๆอะค่ะ เพราะว่าการคิดลบเนี่ยมันจะทำให้คลื่นพลังงาน เอ่อจะไปเสริมตัวมะเร็งนะคะ ให้เราให้มันทำงานได้ดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะตัดปัญหาไปเลยนะคะ เพื่อให้และเพื่อให้เราเลือดสะอาดนะคะ เพราะว่าการเครียดเนี่ยก็ทำให้เลือดเราอ่ะมันมันขุ่นมัวนะคะ แล้วก็เลือดเราไม่สะอาด วิธีก็คือให้เราอะค่ะหัวเราะนะคะ แล้วก็มันจะช่วยได้นะคะ แล้วนอกจากนั้นนะนะคะ ก็ยังมี เอ่อ น้ำ apple cider นะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำ แก้วหนึ่งนะคะ หรือไม่นะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ที่จะเคลียร์อารมณ์ โมโหของเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายมีความสะอาดของร่างกายนะคะ ก็คือให้เราอะค่ะทาน เตรียมน้ำไว้หนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็บีบมะนาวไปนะคะ ใส่แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็ดื่มค่ะ มันก็จะช่วยให้ ร่างกายของเราสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็มัน มันก็เคลียร์พลังงานอะไรที่เราลบๆ แล้วก็ช่วยให้ระบบขับถ่ายเลือดหมุนเวียนดีด้วยนะคะ ก็มาฝากเพื่อนๆค่ะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ มีอารมณ์ที่เบิกบาน แล้วก็แช่มชื่น แล้วก็ห่างไกลจากโลกนะคะ Love love ทุกคนนะคะ